สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับ Midnight Sun นะครับ วันนี้จะมาอัปเดตอากาศประจำวันที่ 26 ตุลาคม 2024 เวลา 17 นาฬิกานะครับ วันนี้อาจจะมาอัปเดตเร็วก็เป็นอย่างนี้แหละนะครับ อากาศมันดี เอ้า อากาศมันดีก็เลยเย็นสบาย วันนี้เราจะไล่น้ำโทรศัพท์เครื่องนี้อยู่เนาะเนี่ย มีเลยมีคราบน้ำเลยเนาะ นะครับ วันนี้อยู่กับวันที่ 26 ตุลาคม 2024 อุณหภูมิก็ค่อนข้างหนาวเย็น เรากำลังอยู่ในโหมดที่เรียกว่าโหมดโมเดลโหมดธนาบันโทดอชดาตะวันตาก มันคืออะไรกันวะ เนาะ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศโดยการ พัฒนาศักยภาพสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดเพื่อพัฒนาแผนงานด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศระดับจังหวัด เรากำลังอยู่ในโหมดธนาบันโทดอชดาแล้วก็ตอปตักกำลังอยู่ในโหมด3โหมดนี้ ตอนนี้อยู่ในเวลา1 นาทีผ่านไปแล้วเนาะ วันนี้ 5 โมงเย็นแล้วแต่เริ่มมืดแล้วเนาะเริ่มมืดแล้วเนาะ5 โมงนี่เริ่มมืดเลยแล้วเนาะใช่ไหม5 โมงนี่ก็ถือว่าเริ่มมืดแล้วแต่ยังคงสว่าง วันนี้ก็ 6:20 ไม่ใช่ GMT มันไม่มีความหมาย เราแค่พิมพ์มาเล่นๆดังนั้นไม่ต้องไปสงสัยนะ GMT อ่ะมันพิมพ์มาเราพิมพ์เล่นเฉยๆ เราจะลบไม่ลบเนาะเราก็จะอัปเดตเป็นการอัปเดตต่อยอดไปเฉยๆเป็นการอัปเดตต่อยอด การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศคืออะไร การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศคือการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิและรูปแบบของสภาพอากาศในระยะยาว ไม่ว่าเนื่องจากมาจากความผันแปรธรรมชาติ หรือกิจกรรมมนุษย์สาเหตุหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศคือการเกิดจากภาวะโลกร้อน จากการเพิ่มขึ้น ความเข้มข้นของก๊าซเรือนกระจก หรือ GHGs ในบรรยากาศ อุณหภูมิ นี่แหละ เราอยู่อันนี้เรายังอยู่ในช่วงยุคน้ำแข็งขนาดเล็กถึงปานกลาง ตอนนี้เราเข้าสู่ยุคน้ำแข็งขนาด กลางๆไม่ใหญ่มากแต่ถ้าต้องประมาณเดือนพฤศจิกายนประมาณกลางเดือนถึงจะเข้าสู่ยุคน้ำแข็งขนาดใหญ่ แต่ตอนนี้แทนที่จะเป็นสภาวะโลกร้อนกลับเป็นสภาวะโลกเย็นอย่างรวดเร็วเนาะมันเป็นปกติมากๆเลยเนาะใช่ไหม ใช่บอกเลยมันใช่แน่นอนมันเป็นปกติแน่นอนเพราะโลกของเรามันปกติจะร้อนขึ้นไง ก๊าซเรือนกระจกคืออะไร ก๊าซเรือนกระจกหรือ GHGs คือก๊าซที่เป็นอเนกประกอบของบรรยากาศและมีคุณสมบัติยอมให้รังสีคลื่นสั้นจากดวงอาทิตย์ผ่านทะลุมายังพื้นโลกได้ แต่ดูดกลืนรังสีคลื่นยาวช่วงอินฟราเรดที่แผ่จากพื้นผิวเอาไว้ ซึ่งก๊าซเรือนกระจกที่สำคัญได้แก่คาร์บอนไดออกไซด์ มีเทน หรือก็ไนตรัสออกไซด์ ก๊าซไฮโดรฟลูออไรบอนคาร์บอน ก๊าซเพอร์ฟลูออโรคาร์บอน ก๊าซซัลเฟอร์เฮกซะฟลูออไรด์ ก๊าซไนโตรเจนไดฟลูออไรด์เป็นต้น แม้กระทั่งตอนนี้อุณหภูมิของเราก็ยังคงมีแนวโน้มที่จะลดลง แทนที่จะบอกว่าโลกของเราจะร้อนขึ้น แต่สุดท้ายโลกของเราก็เย็นลง เพราะเป็นวัฏจักรของมันของยุคน้ำแข็ง 1,000 ปี ซึ่ง มันเกิดขึ้นในช่วงประมาณ ปลายเดือนเมษาต้นต้อนรับพฤษภาของปี 2024 นั่นแหละ ก็คือประมาณ เกือบต้นเดือนพฤษภา แต่กรุงเทพมันเย็นจริงก็คือประมาณวันที่ 4 พฤษภากรุงเทพมันเย็นจริง และยังคงเย็นมาเรื่อยๆยังหนาวติดต่อกันโดยที่ไม่มีคำว่าร้อนเลย แบบไม่มีคำว่าร้อนติดต่อกันหลายวันแล้ว แบบไม่มีความว่าร้อนมาเป็นเวลาค่อนข้างนานแล้วเนาะ มันอยู่นานมากๆแล้วโดยที่อากาศยังเย็นอยู่สบาย แต่ตอนนี้อากาศก็พร้อมลมแรงเสมอ ดังนั้นก็ระวังบ้านพังหลังคาปลิวด้วยนะ ระวังด้วย ถ้าไม่ระวังบ้านคุณอาจพังเสียหายเป็นล่ากองเลยก็ได้ แต่ไงเนาะสมัยนี้เทคโนโลยีสมัยใหม่มันก็แข็งแรงขึ้น บ้านของเราก็เลยมีโอกาสที่จะทนแรงลมได้ประมาณ 200 หรือ 300 ได้ แต่ถ้าลม ประมาณ 500 600 ขึ้นไปนี่ก็เริ่มมีความเสียหายได้มากได้ชัดเจนเล็กน้อย แต่ก็ยังไม่ได้เป็นปัญหาใหญ่ ถ้าจะสร้างปัญหาใหญ่ได้จริงๆก็ต้องลมแรงประมาณ 700 ถึง 800 ถึงจะเริ่มเป็นขนาดใหญ่ แต่ถ้าเสียหายจริงๆก็ต้องมากกว่า 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป ซึ่งถ้าลมแรง 1,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปเป็นลมที่รุนแรงมาก นั่นคือว่าเตรียมตัวถ้าลมประมาณ 500 6 หรือประมาณ 600 ขึ้นไป นั่นแสดงถึงต้องเตรียมตัวรับมือแล้ว เดี๋ยวจะตีเป็นสัก 500 แล้วกันนะ เพราะว่าลมแรงขนาดนี้ วัสดุค่อนข้างแข็งแรง ประตูบ้านก็ยังคงแข็งแรง แบบมันทนแรงลมมันไม่เปิดออกง่าย แม้ลมจะแรงประมาณ 400 หรือ 500 เนาะใช่ไหม ก็ใช่หรอมั้งไอ้ เมื่อลมแรงประมาณ 200 ถึง 300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป ประตูที่ปิดล็อกไม่แน่นหรือปิดไว้เฉยๆจะเริ่มเปิดออกเอง ซึ่งลมแรงขนาดนี้ จะทำให้ประตูตี ขอบอย่างรุนแรง จนเกิดเป็นเสียงดังที่ดังมาก จนอาจมีความดังได้มากถึงประมาณ 90 ถึง 110 เลย ซึ่งทำให้เกิดเสียงดังกังวานไปทั่ว โดยแม้บ้านจะอยู่ในระยะประมาณ 10 เมตร แต่ก็ยังได้ยินเสียงดังประมาณ 70-90 ได้เลย เนาะ ขนาดบ้าน ลองเทียบบ้านอยู่ห่าง 10 เมตร และประตูบ้านที่ 1 มันเปิดเสียงดัง มันเปิดเองจากแรงลมประมาณ 300 ใช่ไหมเอาตีเป็น 300 เนาะถ้าประตูมันเปิดด้วยความเร็ว ถ้าแรงลมประมาณ 300 ประตูเปิดเองอย่างดังอย่างเงี้ยประตูเปิดเองอย่างตังปั้งอย่างเงี้ย คนเสียงจากพิสูจน์แล้วว่าจะได้ดังประมาณ 90 ถึง 100 110 เลยทีเดียว ก็คือเป็นเสียงที่ดังมาก เพราะว่าแรงกระทบจากแรงลมมันดังมันแรงมันรุนแรง ตอนนี้แค่ 5 โมงเนี่ยก็ยังมืดเลยนะเนี่ยทุกคน ยังเพิ่งจะ5 โมงต้นๆเองนะเนี่ยยังมืดแล้วเนาะกรุงเทพบ้านเราตอนนี้ มันมืดเร็วจริงๆครับ เมฆก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้มืดเร็ว วันนี้ประตูบ้านยังไม่เปิดเพราะลมยังไม่ถึงขีดจำกัด เพราะว่าแรงลมที่เปิดด้วยความเร็วประมาณ300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย มันจะมีพลังมากกว่าลมที่อยู่ในระดับประมาณ30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ประมาณ10 เท่า ถ้าตีว่าถ้าลมแรง60ใช่ไหมก็จะแรงกว่าปกติประมาณ5 เท่า แต่ไงเนาะ มันหมายความว่าประตูมันก็จะเปิดปุ๊บก็กระแทกกำแพงหรือสิ่งของต่างๆได้เร็วขึ้น5 เท่า ก็คือเสียงจะดังขึ้น5 เท่าไง เสียงเมื่อความเร็วลม แรงลมประมาณ300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงประตูบ้านจะเปิดอย่างเสียงดัง จะเปิดเองกระแทกประตูกระผนังอย่างเสียงดัง ประตูอาจเสียหายได้แทบจะทันทีหรือไม่ก็สะสมปนการเสียหายไปเรื่อยๆเสียงก็จะดังไว้ประมาณ 90 ถึง 110 แม้บ้านจะอยู่ห่างประมาณ10 เมตรแต่ยังสัมผัสเสียงดังได้ดังกว่าโทรทัศน์หรือเสียงพูดทั่วไปได้ซ้ำก็คือ 70 ถึง 90 เลย เนาะ แม้กระทั่งคนที่อยู่ประมาณ100 เมตรยังได้ยินเสียงได้ถ้าหากเงียบๆพอ อาจจะได้ยินประมาณ 50 ถึง 70 ได้ก็คือ ตั้งแต่เสียงเบาปกติไปจนถึงเสียงที่ดัง เกือบดังเท่านั้นแหละ นั้นถ้าได้ยินเสียงประตูเปิด ลองวัดเสียงดูนะครับถ้าหากเสียง ดังประมาณ70ถึงถ้าอยู่ในช่วงประมาณ 70 ถึง 90 ก็คืออยู่ในช่วงประมาณ10 เมตร อันนี้คือต้องลมต้องแรง300นะถ้า200แรงลมจะลดลงกว่า300แต่ยังแรงประตูยังคงเปิดเสียงดังได้อยู่แต่จะดังเบากว่าแค่นั้นแหละ เนาะ เสียงถ้าบางครั้งโชคดีคนที่อยู่ห่างไปประมาณ1 กิโลเมตร อาจจะได้ยินเสียงแบบอ่อนๆ มาจากระยะไกลๆ อาจจะได้ยินเสียงอ่อนๆ ใช่ไหม คนอยู่ระยะ 1,000 เมตร อาจจะได้ยินเสียงแบบอ่อนๆ เหมือนกับเสียงปืนใหญ่เหมือนเสียงปืนใหญ่ที่เกิดขึ้นในระยะไกลๆเลยนะใช่ไหมล่ะเออใช่ เหมือนกับปืนใหญ่ที่ดังในระยะไกล ถ้าโชคดีคนที่อยู่ 1,000 เมตร อาจจะได้ยินร่วมด้วย แต่ก็น้อยครั้งที่จะได้ยินเพราะว่าเสียงบางครั้งก็มันสุ่มตั้งแต่30ถึง50ไงในระยะนี้ 1,000 เมตรก็คือสุ่มที่30ถึง50อยู่ ถ้ามันขึ้นไป50เลยก็คือเสียง มันดังระยะใกล้ไงระยะใกล้มันดังแต่ระยะห่างมันเหมือนหูเงียบๆเหมือนกับปืนใหญ่ที่ได้ยินคำว่า แค่นั้นแหละ เสียงถ้าจะลอยตามอากาศไม่ถึง แต่งี้ถ้าเสียงเบาเกินไปก็เงียบเกินไป เนาะ แต่ไงเมื่อระยะห่างเพิ่มขึ้นเสียงก็จะลดลง บอกเลยว่าถ้าอยู่อาจจะถ้าตีที่คร่าวๆคือระยะได้ยินอาจจะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน500 เมตรแค่นั้นแหละขอบคุณครับ